Learn time, me, me. สวัสดีครับ Hello everyone This is Learn Thai happily with me ครูสัง This video you are going to learn Thai from this news คนเกือบโดนรถชนบนถนนคน means man เกือบโดน means is almost รถชน means hit in this context บนถนน means on a road ข่าวนี้มาจากประเทศจีนข่าวนี้ means this news มาจาก means is from ประเทศจีน means i n าชายคนหนึ่งอยู่บนทางหลวงชายคนหนึ่ง means a man อยู่บน means is on ทางหลวง means highway เขาต้องการที่จะข้ามมันเขาต้องการ means he wants ที่จะข้าม means to cross มัน mean it or a road in this news มันค่อนข้างอันตรายมันค่อนข้าง means it is quite อันตราย means dangerous มีรถสองคันมามีรถสองคัน means two cars มา means come รถสองคันชนกันใกล้กับชายคนนั้นรถสองคัน means they in this context ชนกัน means hit ใกล้กับ ม e a เนียร์ชายคนนั้นม a ส s the man เขาโชคดีจริงๆเขาโชคดี m ม n s he is lucky จริงๆ m ิงม s really เขากระโดดพ้นจากรถสองคันเขากระโดดพ้นจาก m ม n s he jumps away from รถสองคัน m ม n s two cars เขาสบายดี m ม n s he is fine l e t s read the news together ข่าวนี้มาจากประเทศจีนชายคนหนึ่งอยู่บนทางหลวงข่าวนี้มาจากประเทศจีนชายคนหนึ่งอยู่บนทางหลวงเขาต้องการที่จะข้ามมันมันค่อนข้างอันตรายเขาต้องการที่จะข้ามมันมันค่อนข้างอันตรายมีรถ องคันมารถสองคันชนกันใกล้กับชายคนนั้นมีรถสองคันมารถสองคันชนกันใกล้กับชายคนนั้นเขาโชคดีจริงๆเขากระโดดพ้นจากรถสองคันเขาสบายดีเขาโชคดีจริงๆเขากระโดดพ้นจากรถสองคัน This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, Kru Sang. I will post a video about learning Thai from news from Monday to Friday, so you can learn Thai from news 5 days a week. Thank you so much for watching my video and learning Thai with me and see you in the next news. สวัสดีครับ 런타임 한테니